สบายดีพี่น้อง สบายดีอยู่เถียงน้องเยี่ยมคือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่กับลูกกำลังสิตำบักหุ่งกินอีกแล้วมื้อนี้ อยู่กับแสบมี่พี่น้องเอ้ย ยังเมือแต่บ้านย่า
บอกว่ามาก่อน
หึ ลอยเมือว่าบ้านย่านะ
แม่บ้านน่ะ
ทางไหนบ้านย่าสิ
นี่บ้านน่ะ
มันหูจักทางเมืออีก มอดไปไส
ไปบ้านนา
พอเด้
พอไปบ้านนา
นาน พอเว้าอยู่นำกันยังแมบแมบอยู่บ้านย่าอีกแหละ
บอกว่าไปบ้านนา
หึ
อ้าย
อ้าวไปไหน
ไอ้มอดเมือเฮือนมาจากแบดโทรศัพท์
อ้าวมันไปบ้านนาบ่
บ่ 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 ไอ้มอดบ่ทันเมือดอก
ทำไมวะ
ไอ้มอดละเมือแล้ว
ไม่อะ
โดย
นี่พามันบ่
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาใส่มัน หมอกินหน่อยเอาผักอันนั้นมาให้กันไหม
พามัน
สบายดีป้าลุง
ผักอัน อ้ายเจ้ามากินซะบ่ ผักขะแยะนะ
มากินบ่ ผักแยะ มากินหนักยากเค็ม
บ่เฮ้ย บ่ บ่ เอ็ก
น้องบี้มาเฉาะมา
เอาเก็บเก็บนี่กระปุกเจ้านี่เร็วๆ แล้วไปน้องเยี่ยมก็แล้วสิตำ โทรหาน้องมิดให้มากินนั่น ตำหุ่งนำกับไหม ให้มาอยู่กับมิดนะ
มั่งตำ
ไอ้โม่เด้
อ้าว ฮะ โม่ โม่ โม่
จะแพงอยู่ไอ้โม่
เพลงไอ้โม่
ไอ้มิดเด้
อ้าว เพลงไอ้โม่
เออ ไอ้มิดเด้ซะ
เพลงไอ้โม่
อ้าว แพงไอ้โม่อีกแล้วบาดนี้ซิ
แพงไอ้มิดหรือบ่
แพงไอ้มิดบ่
บ่แพงบ่
เพลงไอ้มิดได้ไหม
แพงไอ้มิด
อีกแล้ว
หลายใจแท้เนาะมึงนี่มีเนาะ บักแสบนี่ หึ จะแพงไผ
จะแพงไผ
จะแพงไอ้มิดเจ้าก็ได้กินข้าวต้ม จะแพงไอ้โม่เจ้าก็ได้กินข้าวสาร
จะแพงเมื่อไรแน่
แพงมาซองเออสิบิ ไปได้กินมาซองอย่างเด้
แพงเบิดซองบ่
แพงเบิดซอง เฮ็ด เฮ็ด ปั๊บ ปั๊บ
แพงเบิดซองนางว่ะ
บ่ บ่
หมดเจ้ามากินตำหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง บรรยากาศ เห็ดฮ้อนก็เริ่มออกแล้ว เออ เริ่มหยุดแล้วพี่น้อง ว่าผิด กบแหง ทางมันนี่ปลูกก็ได้นะ มันก็ดินงามอยู่นะพี่นาง ฮะ ฮะ มันซื้อยังกับมาจ้ะนะ
นู่นอยู่
น้ำตาล มึงจำกูได้บ่น้ำตาลเอ้ย นางคือจ่อยเถอะวะ
นางมีลูกเด้
เออ
แต่ลูกนางตายไปแล้ว
หมู่จอมากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บแน่นอนจ้า ฝีมือน้องเยี่ยมเนาะ โทรหาน้องมีดก่อนไหม เจ้าเหยียบร้อยมาบ่จ้าเฮ้ย
ว่าไม่แม่
พอเอ้ย
พ่อเอ้ย
ตำบักหุ่งแล้วแล้ว
เอาของไว้อะ
แบบบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะกินแบบ
เอาแม่
พอเพียงจ้ะ น้ำลายแตกละเอียดเลยอ่ะ ห้องพอมาลูกละ
บ้า
มา
มาแม่
มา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 
หาปวดเสือให้นก
มามา
กินบิ
ยังไปนิดหนึ่งแน่ กระตุกนะ
เอาตับไอ้อันหนูนะ นี่นะ
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง
สมหน่อยหนึ่ง
ตำหุงก่อนพี่น้องเอ้ย
สมบ่
มาเรียนตำหุง
ทำไม
น้องมี่สดเลยบ่น่ะ
บักแซ่บ แซ่บมี่
บักแม่ แซ่บ
น้องมี่สดไล่พนันลูกใส่สิเพชร
ห้องพอจะขึ้นมา
อ้าว บ่เผ็ดเลย
บ่เผ็ด
แซ่บบ่ลูก แซ่บแห้งบ่
ยกโป๊ะ
นึกบ่ขึ้นลูก
บ่ หยุดค่ะ เบิ่ง ยกขึ้นเนี่ย ห่าง
สิให้ไอ้มิดมาอยู่นี่ มี่ ให้ไอ้มิดหรือให้ไอ้โมมา
แซ่บแซ่บ
เยี่ยม
แซ่บแซ่บ
ไผนี่นะ อายัง
อา อา อาเงิน
แม่นบ่
อาเห็นบ่
อายังก็
อาเพ่น
อาเห็น
ไผซื้อส่งให้เจ้านะ
อา
อายัง
เห็นที่คุยกับไก่
เกิบเด้ไผซื้อให้ ไผซื้อเกิบให้เจ้า
อาถูกตัวไทย
อ่ะนั่นนะก็ละเฮากับหำกับตัวแสบว่าซั่นตัวแสบๆนี่
มื้อน่ะ
สบายดีพี่น้องกินตำบักหุ่ง
สวัสดี
ลืมเกิบมื้อน่ะ
ตำบักหุ่งแซ่บ
โอ้ยเกือบผู้เทียนแล้วบ่วะ
ตำบักหุ่ง เบิกซอด
สบายดีพี่น้อง
มา
มาเรีย
สบายดี
สบายดีป้าลุง
มาเรีย
ป้าลุง
ป้าลุง
กินตำหุ่งนำกันเด้อ
มันหูกันเด้อ
แซ่บแซ่บ
ใส่ซอส
ป้าลุง
รถจ้ะ รถจ้ะ
ตัวแสบ
รถจ้ะ
นี่
เบิดไว้จะบอก
ฮะ
เบิดไว้แท้
มัน
อ่ะ
คือคนเว้าบ่เป็นนี่เห็นบ่เอื้อนั่นเถื่อนคนหลายๆนี่เว้าบ่ปาก
แซ่บแซ่บป้าลุง
มึงดูมันกินมา
เยอะแซ่บป่ะ
โดยโดยดูห้อง
เราจะมากระทิ้นแก่หน่อย
มันบดสวงนะ
เพราะว่ามันเก็บนะจ๊ะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
มันกินหน่อยนะ
หอม
ซื้อพะ มือยุบลูกใส่มือ
มันคือเก่งเพราะว่ามีหน่อยใช่ไหม
กินเผ็ดนัดดี ยอมรับเลย
น้ำแซ่บป่ะ ป้าลุงควักกันไหม ควักควักควัก มาเด้อป้าลุงยิ้มพ่อ
มาเลยไปลุง
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
เยี่ยมตำ
เยี่ยมตำ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
โดย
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 ป้า ควักเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยกินนะเพิ่น
เอาอันข้างจุกับพระ
แซ่บแห้ง
เลย
ถูกใจ
โอ้ยป้าลุงมันคือมากระดอกกระเดียดใส่ป้าลุง
เห็นให้ป้าอันลุงน้ำลายแตกเลย
ความแซ่บ
แล้วแซ่บบ่
โดย
น่า
แห้ง
เออเผ็ด เออมึงจับกูไปประเด็น
หูจักเผ็ดเลยบาดนี้ มักขนาดตำหุ่ง
มะขามตาสะอ่อนเนาะ มะขามนะ มาจับอาได้จะเล่นน้ำ
อย่าเล่นน้ำด้วย ปิดไว้
เออ ปิดไว้
เลี้ยงง่ายนะเพิ่น
อืม
เลี้ยงง่ายกว่าหมู่
ปิดละ
บ่แม่นว่าสินั่นนะ
ปิดละปิดไว้
แต่ละคนกับหมอหัวโป่งนะโอ้ยเลี้ยงยากมันเลี้ยงง่าย
น้องเยี่ยมแซ่บบ่
ปิดไว้ปิดไว้
แซ่บเองแซ่บเอง
ปิดไว้ปิดไว้สั่นเอาไว้ประมาณไหนเอาไว้
ไปกินต่ออีกเขาจะไปมันหยาดนางลง
ลงมา
หืม
เผ็ด
บรรดาละลูกเคยอ้ายมันบ่มาซ้ำนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยก็ลูกเคยผู้หนึงมาตัดจะมาสาวมาให้อันพอเฒ่าไปหาซี่
มาเห็นแต่บ่เฒ่ามีแต่สุดเนี่ยมีต่อย
นั่งลงลงนั่งลงแซ่บอยู่ แซ่บแห้งบ่
แซ่บแห้ง
อีเราจะไปบ้านย่าอยู่
ไปบ้านนา
กินฮอดย่าบ่
กินฮอดนา
แล้วยังไปฝากย่าไปฮอดบ้านย่านะ ปักเสียบหน่อยเอ้ย
ก็แห้งลงต้นกับลายมันได้ยัง
ตัวใหญ่นะมันเอามีมาให้นะมื้อเช้าเฮาก็ซื้ออันสี่ห้าโต 10,000พี่นางปลาคอนะ
อืม
พอดีแค่แม่นกินอันครอบครัวน้อยก็พอดีแกงเทื่อนึง
ชื่อน้ำพาย
น้ำมันลุงซ้อนมันต้องแต่
อืม ถ้าเฮาเนี่ยประคอยน้ำผ้ากับบ่มี ทำผมมือหาเนี่ย
ให้ตัวน้อยๆมาแล้ว
มีตำหัวกินตำหุ่งพี่น้องเอ้ยตำหุ่งแกงหน่อไม้ลาบเทา สั่งมือก่อนเนาะหาเครื่องมันโขกกันหน่ะเนาะ
โดย
มาลาบ
ลาบเท่า
แต่คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยไปเอาเท่ากันนะ กันลานซาไปเอาน่ะบ่ได้ลาบ มัวแต่ไปจีบผู้บ่าว ผู้บ่าวก็มาจีบอยู่ขั้นน้องนั่นแหละบ่ได้ไปไสมาไสหรอก มีแต่อ้าลงเอาเท่าหายสองเถื่อนะ
ไปแต่เถื่อไปลิน่ะ
มื้อนั้นน่าจะเพียงคอพี่นาง
น้ำเลิกลีเนาะ
ไป
อันพอดีอันแม่บอกพอแค่น่ะเป่งออก ลายเนาะเหยียบมันเอาเนาะทางใต้นะเท่านะ แต่มือก็จะส่วนผู้บ่าวน้อยไปเอาเท่าอีก นี่ปลูกผักนะก็แม่สมมุติว่าย่านงัวเขาอะเอาไม้มาเห็ดหัวหน่อยหนึ่ง พวกเอาไว้ปลูกผักสวนครัวน่ะเด้ผักซีหอมป่อ ผักกาด
มันมาปลูกเนาะ
เอาไปหายงัวเขามาเขา
เบิ้งตีน เพชรแห้ง เพชรเพชรเพชร
เอ้ยเบิ้ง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 เนี่ยอาจิตีเบิ้ง
ดูดู
ถ่าก่อน
จังได้ไป
หาถ่ายคลิปแล้วจังไป เดี๋ยวเราจะไปบ่
สดหม้อแดงแห้งเหรอ
มันก็เหือแต่
เดี๋ยวเราจะไปบ่ น่ะ
มาห้ามจะดื้อด้วยเดี๋ยวไป
ไอ้หน้าตารางก็ลูก
อยากไปบ้านหญ้า
เดี๋ยวไปลูกเดี๋ยวไป
บักเสบเอ้ย
มาห้ามเดี๋ยวไปแล้วบ้านยา
เอ้ย
มาห้าม
อีร้อยอย่าดื้อกันอยากไปนะสั้นอ้าบ่มากบ่แพงได้ บ่ได้กินกุ้งโตใหญ่พ่อ
โอ้ยเห็นบ่อา
อีร้อยจะกินบ่มื้อน่ะแซ่บอยู่กุ้งอาผางผายนะแซ่บอยู่ เจ้าให้พ่อจะกินน้ำอยู่บ่
ปล่อยกินท้องโต
หึ
ปล่อยกินท้องโต
สิเหลือเจ้าอ่อนบ่
เหลือ
บ่ละแซ่บบ่
โดยครับ
มื้อจะไปหาซี่กับพ่อเจ้าเด้อ โดย
โดย
นางโดยบ่อยากไปนะพี่น้องเพราะว่านางเสะเจ็บ
หาได้บ่
พ่อกันจะได้พักผ่อนจะได้ไปย่ามเลย
อืม
ไปก่อนเลยนะ การไป
ตัวนี้บ่แดงไปยังฉีดเบ็ดบ่
ประมาณ
อยากไปแต่บ้านยายมีน้อยก็ได้ ป้าทุเสพโพดโพดฝีมือน้องเยี่ยมเนาะ
เปิดแล้วก็ลุงเลย
น้องมอดเมื่อสาดแบดไปน้องอยู่บ้านพุ่นแหละ แซ่บอีหลีรอบ่เฮาตำพอดีมันก็เลยเบิด
เอา
พี่น้องจะแซ่บโพดโพมันมีบ๊ายบายก่อน บ่ติ
บ๊ายบายเลย
บายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
นางเพชรแห้งพี่น้องเอ้ย ลาอะไรพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามส่ง แม่น้องเท็นพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี